ไขรหัสลับในราชกิจจา การเลื่อนยศพลเอกพิเศษที่มอบแด่ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปถอดรหัสเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่และสำคัญยิ่งยวดเรื่องหนึ่ง เป็นเรื่องข่าวล่าสุดเกี่ยวกับเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา ได้เผยแพร่พระบรมราชโองการอันสำคัญยิ่ง นั่นคือการประกาศให้พลเอกหญิง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ณเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา ทรงดำรงตำแหน่ง รองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัย รักษาพระองค์ ผมจะพาทุกคนไปเจาะลึกถึงความยิ่งใหญ่ที่ซ่อนอยู่ในพระบรมราชโองการนี้ครับ และผมขอบอกเลยว่าทุกถ้อยคำในราชกิจจานุเบกษานั้นมีความหมายเสมอ และการแต่งตั้งครั้งนี้ก็เช่นกันครับ ผมขออนุญาตอธิบายเพิ่มเติมก่อนเลยนะครับ เหตุผลในการเลื่อนยศแม้ทรงพระประชวรอยู่ หลายท่านอาจสงสัยว่าในเมื่อพระองค์พาทรงพระประชวรอยู่ ทำไมจึงมีการเลื่อนยศในครั้งนี้ การเลื่อนยศในสถานการณ์เช่นนี้ไม่ได้เป็นเรื่องผิดปกติในธรรมเนียมปฏิบัติของราชสำนักและกองทัพเลยครับ มีเหตุผลสำคัญหลายประการที่อยู่เบื้องหลังการตัดสินใจในครั้งนี้ครับ เหตุผลที่หนึ่ง การตอบแทนพระราชกรณียกิจ การเลื่อนยศถือเป็นการตอบแทนและยกย่องพระราชกรณียกิจที่ทรงปฏิบัติมาโดยตลอดครับ ซึ่งทรงอุทิศพระวรกายเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน ไม่ว่าจะเป็นงานด้านความมั่นคง สังคม หรือการต่างประเทศ การเลื่อนยศในครั้งนี้จึงเป็นการแสดงให้เห็นถึงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และเป็นการเชิดชูพระเกียรติยศที่ทรงปฏิบัติมาอย่างต่อเนื่องครับ เหตุผลที่สอง การยืนยันสถานะทางทหาร แม้พระองค์จะทรงพระประชวร แต่สถานะทางทหารและบทบาทในโครงสร้างของกองทัพยังคงอยู่ การเลื่อนยศจึงเป็นการยืนยันและรักษาลำดับขั้นในโครงสร้างการบังคับบัญชาตามหลักการที่กำหนดไว้ และไม่ได้หมายความว่าพระองค์ต้องทรงกลับมาปฏิบัติหน้าที่ในทันที เหตุผลที่สาม การแสดงพระบารมีและขวัญกำลังใจ การแต่งตั้งในครั้งนี้ยังเป็นการแสดงถึงพระบารมีของพระองค์ และเป็นขวัญกำลังใจแก่ข้าราชบริพารและประชาชนที่ติดตามข่าวสาร การที่ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่พระบรมราชโองการอย่างเป็นทางการ ยังเป็นการส่งสัญญาณว่าราชสำนักยังคงให้ความสำคัญกับพระองค์อย่างสูงสุดครับ โอเคครับทุกท่าน เรามาวิเคราะห์ใจความสำคัญพระบรมราชโองการอันสำคัญนี้กันเลยนะครับ ตำแหน่งใหม่ รองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัย รักษาพระองค์ ประเด็นแรกที่เราต้องทำความเข้าใจคือความสำคัญของตำแหน่งใหม่ที่ทรงได้รับ หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ คือหน่วยงานหลักที่มีภารกิจในการถวายอารักขา และรักษาความปลอดภัยต่อสถาบันพระมหากษัตริย์โดยตรง ซึ่งเป็นงานที่ต้องอาศัยความไว้วางพระราชหฤทัยอย่างสูงสุด และต้องใช้ความรู้ความสามารถอย่างรอบด้าน ทั้งในเชิงการทหาร การวางแผน และการบริหารจัดการที่ซับซ้อน การที่พระองค์ทรงได้รับการมอบหมายภารกิจสำคัญเช่นนี้ จึงเป็นการบ่งบอกถึงบทบาทอันยิ่งใหญ่ที่ทรงจะได้รับในอนาคตครับ ความหมายของคำว่า อัตราพลเอกพิเศษ นี่คือประเด็นที่น่าสนใจที่สุด และเป็นหัวใจสำคัญของเรื่องนี้ครับคำว่าอัตราพลเอกพิเศษ ไม่ใช่เพียงแค่ยศที่สูงขึ้นตามปกติ แต่เป็นยศที่มีความหมายพิเศษตามกฎหมายทหาร ยศในอัตราพิเศษแบบนี้มักจะมอบให้กับบุคคลที่มีความสำคัญอย่างยิ่งยวด หรือสำหรับตำแหน่งที่มีความรับผิดชอบในระดับที่ไม่ธรรมดา ซึ่งแตกต่างจากชั้นยศพลเอกธรรมดา การระบุว่าเป็นการแต่งตั้งในอัตราพิเศษนี้ จึงเป็นการเน้นย้ำถึงสถานะและความสำคัญของตำแหน่งรองผู้บัญชาการที่พระองค์ทรงได้รับ และแสดงให้เห็นถึงความลึกซึ้งของบทบาทที่พระองค์จะทรงเข้ามามีส่วนร่วม เจาะลึกนัยยะที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการแต่งตั้ง การที่ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่การแต่งตั้งอย่างเป็นทางการ ย่อมมีนัยยะบางอย่าง มันอาจเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงการปรับเปลี่ยนโครงสร้างภายในราชสำนักให้สอดคล้องกับยุคสมัย หรือเป็นการส่งสัญญาณว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ยังคงมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งต่อความมั่นคงของชาติ และยังคงมีการเตรียมความพร้อมสำหรับอนาคต โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านความมั่นคง การแต่งตั้งครั้งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของการมอบตำแหน่ง แต่คือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ยังคงเป็นศูนย์กลางของประเทศ และยังคงมีการปรับตัวให้สอดคล้องกับความเปลี่ยนแปลงของโลกในทุกมิติ บทบาทอันยิ่งใหญ่ในยุคใหม่ การแต่งตั้งครั้งนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจอย่างยิ่งในเชิงของพลวัตและแนวโน้มการบริหารราชการในยุคปัจจุบันครับ ลองนึกภาพดูสิครับ ในยุคที่โลกเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว การที่ราชสำนักได้มอบหมายบทบาทสำคัญยิ่งยวดด้านความมั่นคงให้กับพระราชธิดาอย่างชัดเจนเช่นนี้ ย่อมสะท้อนให้เห็นว่าราชสำนักให้ความสำคัญกับเรื่องของความมั่นคงในมิติที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ไม่ใช่เพียงแต่การจัดกำลังพลหรืออาวุธยุทโธปกรณ์ แต่เป็นการวางแผนและสร้างโครงสร้างที่แข็งแกร่ง เพื่อปกป้องสถาบันหลักของชาติ การแต่งตั้งครั้งนี้ยังเป็นการแสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนผ่านเชิงบทบาทของราชวงศ์ ซึ่งไม่ได้จำกัดอยู่แต่ในพระราชพิธี หรือพระราชกรณียกิจตามแบบแผนเดิมๆอีกต่อไป แต่ยังก้าวเข้ามามีบทบาทในด้านความมั่นคง และกิจการสำคัญของประเทศอย่างเป็นรูปธรรม ซึ่งถือเป็นสัญญาณที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับอนาคต ข้อคิดและบทสรุปครับ การแต่งตั้งครั้งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของการมอบตำแหน่ง แต่คือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ ยังคงมีบทบาทและเป็นศูนย์กลางของประเทศ และยังคงมีการปรับตัวให้สอดคล้องกับความเปลี่ยนแปลงของโลกในทุกมิติ เมื่อเราได้ใช้เวลาพิจารณาและถอดรหัสเรื่องราวอันยิ่งใหญ่จากราชกิจจานุเบกษาในวันนี้ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่ามันจะไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องราวที่ผ่านเข้ามาแล้วก็ผ่านไป แต่จะช่วยจุดประกายให้ทุกท่านได้มองเห็นถึงความสำคัญของรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ที่ซ่อนอยู่รอบตัวเรา ในทุกๆเรื่องมักจะมีเบาะแสที่ซ่อนอยู่เสมอ หากเราเปิดใจที่จะเรียนรู้และวิเคราะห์อย่างลึกซึ้ง เราจะสามารถเข้าใจภาพรวมทั้งหมดได้อย่างแท้จริง
วิเคราะห์ เจาะลึก ปริศนาสนามหลวง การปิดปรับปรุงครั้งใหญ่นี้เพื่อใคร เปิดเผยความจริงเบื้องหลังที่ทุกคนเข้าใจผิด วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกปริศนาที่หลายคนสงสัยและพูดถึงกันอย่างกว้างขวาง เหตุการณ์การปิดสนามหลวงครั้งสำคัญที่เกิดขึ้นอย่างไม่ทันตั้งตัว หลายเสียงลือว่ามันเกี่ยวข้องกับการเตรียมงานรับเสด็จ หรือแม้แต่พระราชพิธีที่เชื่อมโยงกับสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา หรือที่คนไทยรู้จักกันในพระนาม พระองค์ภา คำถามคือ เบื้องหลังการปิดสนามหลวงครั้งนี้ มีความจริงซ่อนอยู่มากน้อยเพียงใด และเกี่ยวพันกับเหตุการณ์สำคัญที่ทั้งประเทศกำลังรอคอยจริงหรือไม่ วันนี้คลิปนี้เราจะมาเจาะประเด็นให้ทุกท่านได้ฟังกันแบบตรงไปตรงมา ไม่อ้อมค้อมครับ เรื่องราวในครั้งนี้เริ่มจากเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมา สำนักงานเขตพระนครได้ออกประกาศฉบับหนึ่ง ซึ่งหากอ่านผ่านๆอาจดูเหมือนประกาศปกติทั่วไป แต่เมื่อเราเจาะลึกลงไป เราจะพบว่าประกาศฉบับนี้มีนัยสำคัญมากกว่าที่คิดครับ เพราะว่ามันเป็นการประกาศปิดพื้นที่สาธารณะที่สำคัญที่สุดของประเทศไทย เป็นระยะเวลาประมาณ สาม เดือน ปิด ยี่สิบห้า สิงหาคม จนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การปิดเป็นระยะเวลายาวนานเช่นนี้ ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยนักในประวัติศาสตร์ของสนามหลวง หากย้อนกลับไปดู เราจะพบว่าการปิดสนามหลวงเป็นระยะเวลานานๆ มักจะเกิดขึ้นเฉพาะในโอกาสพิเศษที่มีความสำคัญระดับชาติเท่านั้น เหมือนกับในปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ที่ต้องปิดเพื่อเตรียมจัดงานพระราชพิธี สมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ สองร้อย ปี ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวในรอบศตวรรษครับ ในประกาศครั้งนี้เราเห็นคำสำคัญสองคำ คือ ปรับปรุงพื้นที่ครั้งใหญ่ และเตรียมความพร้อมสำหรับกิจกรรมสำคัญในช่วงปลายปี คำว่า ครั้งใหญ่นี้แหละครับ ที่เป็นสัญญาณให้เราเข้าใจว่า ไม่ใช่แค่การซ่อมบำรุงตามปกติ ไม่ใช่แค่การตัดหญ้า ทาสี หรือเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์ในสวน แต่เป็นการปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่ ที่อาจจะเปลี่ยนโฉมหน้าของสนามหลวงไปอย่างสิ้นเชิง ความเข้าใจผิดที่แพร่กระจาย ตั้งแต่ประกาศนี้ออกมา เราได้เห็นกระแสการตีความและเข้าใจผิดในสื่อสังคมออนไลน์อย่างแพร่หลาย โดยเฉพาะการเชื่อมโยงไปสู่เรื่องของพระบรมวงศานุวงศ์ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าห่วงใยและต้องทำความเข้าใจให้ถูกต้อง สาเหตุที่เกิดความเข้าใจผิดเช่นนี้มีหลายประการ ประการแรกคือข่าวลือเกี่ยวกับพระอนามัยที่มีการแพร่กระจายในสื่อสังคมออนไลน์มาระยะหนึ่ง ซึ่งทำให้ประชาชนมีความกังวลและเฝ้าติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด เมื่อมีข่าวการปิดสนามหลวงแบบกระทันหัน จึงเกิดการเชื่อมโยงไปในทิศทางดังกล่าว ประการที่สองความทรงจำของประชาชนเกี่ยวกับประวัติศาสตร์การใช้สนามหลวง โดยเฉพาะการใช้เป็นที่ถวายพระเพลิงพระบรมศพในอดีตทำให้เมื่อมีการปิดพื้นที่เป็นเวลานาน คนจึงนึกถึงการใช้งานในลักษณะดังกล่าว ประการที่ สาม ระยะเวลาการปิดที่ยาวนานถึง สาม เดือน ซึ่งไม่ธรรมดาสำหรับการซ่อมบำรุงทั่วไป จึงทำให้เกิดการคาดเดาว่าต้องเป็นงานสำคัญมาก และจากประวัติศาสตร์ งานที่สำคัญที่สุดในสนามหลวง คือพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ ประการที่ สี่ การขาดข้อมูลที่ชัดเจนจากทางการ จึงเกิดช่องว่างที่ประชาชนต้องเติมเต็มด้วยการคาดเดา และในสถานการณ์ที่มีความวิตกกังวลอยู่แล้ว การคาดเดามักจะไปในทิศทางที่เลวร้าย ประการที่ ห้า พลังของสื่อสังคมออนไลน์ในการแพร่กระจายข้อมูลทำให้การคาดเดาของกลุ่มหนึ่ง สามารถกลายเป็นความจริงในความรู้สึกของอีกกลุ่มหนึ่งได้อย่างรวดเร็ว แต่เมื่อเรากลับมาดูประกาศฉบับจริงอย่างละเอียด เราจะพบความจริงที่แตกต่างจากการตีความเหล่านั้นอย่างสิ้นเชิง ในประกาศดังกล่าวไม่มีคำใดที่เอ่ยถึงพระบรมวงศานุวงศ์ พระบรมศพ พระเมรุมาตร หรือคำที่เกี่ยวข้องกับพิธีกรรมทางศาสนาแม้แต่คำเดียว สิ่งที่ประกาศระบุไว้อย่างชัดเจนมีเพียง สาม สิ่ง ประการแรกคือ การปรับปรุงพื้นที่ครั้งใหญ่ ประการที่ สอง คือการเตรียมความพร้อมสำหรับกิจกรรมสำคัญในช่วงปลายปี และประการที่ สาม คือระยะเวลาการปิดจนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำว่ากิจกรรมสำคัญ นี้แหละครับ ที่เป็นจุดสำคัญ เพราะไม่ได้ระบุว่าเป็นกิจกรรมประเภทใด การที่เราไม่พบคำที่เกี่ยวข้องกับพระบรมวงศานุวงศ์ในประกาศนี้ จึงเป็นสัญญาณชัดเจนว่า การคาดเดาของประชาชนอาจจะไม่ถูกต้อง อย่างน้อยก็ไม่มีหลักฐานจากเอกสารทางการที่จะมาสนับสนุนการคาดเดาดังกล่าวครับ ผมขอวิเคราะห์เพิ่มเติมเกี่ยวกับ สาม งานที่เป็นไปได้ ที่อาจเป็นเหตุผลของการปรับปรุงสนามหลวงดังนี้ครับ หนึ่ง งานวันพ่อแห่งชาติและเทศกาลปีใหม่ ตามที่ได้วิเคราะห์ไปก่อนหน้านี้ งานวันพ่อแห่งชาติและเทศกาลปีใหม่ ยังคงเป็นเหตุผลที่มีความเป็นไปได้สูงมากที่สุด เนื่องจากเป็นงานสำคัญระดับชาติที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในช่วงปลายปี การที่สนามหลวงมีกำหนดเปิดให้บริการในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น สอดคล้องกับการเตรียมพื้นที่สำหรับงานวันพ่อในวันที่ ห้า ธันวาคม และการเฉลิมฉลองเทศกาลปีใหม่ในช่วงปลายเดือนธันวาคม งานเหล่านี้ต้องการการจัดเตรียมโครงสร้างพื้นฐานชั่วคราว เช่น เวที ระบบไฟ แสง สี และระบบรักษาความปลอดภัยสำหรับประชาชนจำนวนมากที่มาร่วมงาน การปรับปรุงสนามหลวงในครั้งนี้อาจเป็นการยกระดับและวางระบบรองรับการจัดงานในลักษณะนี้ให้มีความทันสมัยและมีประสิทธิภาพมากขึ้น สอง การเป็นเจ้าภาพการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสาม ซีเกมส์ สองพันยี่สิบห้า การที่ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสาม ระหว่างวันที่ เก้าถึงยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทำให้มีความเป็นไปได้สูงมากที่สนามหลวงจะถูกใช้เป็นสถานที่จัดงานสำคัญบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับการแข่งขัน เช่น พิธีเปิดหรือปิดการแข่งขัน หรือการจัดกิจกรรมพิเศษต่างๆ หากสนามหลวงถูกใช้เป็นสถานที่หลักในการจัดพิธีเปิดปิด จะต้องมีการติดตั้งเวทีขนาดใหญ่ ระบบแสงสี ระบบภาพ และสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆ ที่ได้มาตรฐานระดับนานาชาติ ซึ่งต้องใช้ระยะเวลาในการก่อสร้างและจัดเตรียมที่ยาวนาน ดังนั้น การปิดปรับปรุงสนามหลวงจึงมีความสอดคล้องกับการเตรียมการเพื่อรองรับงานกีฬาระดับภูมิภาคที่กำลังจะเกิดขึ้นครับ งานทั้งสามนี้ถือเป็นเหตุผลที่มีน้ำหนักและมีความเป็นไปได้สูง ที่จะเป็นสาเหตุในการปิดปรับปรุงสนามหลวงในครั้งนี้ ซึ่งการปรับปรุงครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่การซ่อมบำรุงตามปกติ แต่การเตรียมความพร้อมสำหรับงานสำคัญระดับชาติ และระดับภูมิภาคที่กำลังจะมาถึงครับ และแล้วก็เป็นไปตามที่เราวิเคราะห์ไว้จริงๆครับทุกท่าน เมื่อเวลา ยี่สิบ นาฬิกา วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพจสำนักงานเขตพระนครได้ออกมาโพสต์ชี้แจง มีใจความสำคัญดังนี้ครับ นายเอกวรัญยู อัมรปาน โฆษกกรุงเทพมหานคร เปิดเผยว่า กรุงเทพมหานครได้จัดสรรงบประมาณเพื่อปรับปรุงและพัฒนาท้องสนามหลวงเดิม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสาม ระหว่างวันที่ เก้าถึงยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และกีฬาพาราเกมส์ครั้งที่ สิบสาม ระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้า ร้อยหกสิบเก้า ต่อมาการกีฬาแห่งประเทศไทย กกท ได้เสนอให้เปลี่ยนสถานที่จัดพิธีเปิด เนื่องจากข้อกำหนดด้านมาตรฐานกีฬา แม้ว่าพิธีเปิดจะย้ายไปยังสถานที่อื่น แต่กรุงเทพมหานครยังคงดำเนินการปรับปรุงสนามหลวงตามงบประมาณเดิม เนื่องจากท้องสนามหลวงเป็นสถานที่จัดกิจกรรม และเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ประชาชนใช้งานตลอดทั้งปี จึงจำเป็นต้องบำรุงรักษาอย่างต่อเนื่อง การปรับปรุงครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อให้สนามหลวงมีความสวยงาม สะอาด และเป็นระเบียบ พร้อมปรับภูมิทัศน์ให้เป็นหน้าเป็นตาของประเทศ ตลอดจนพัฒนาระบบไฟฟ้าส่องสว่าง และจัดระเบียบพื้นที่ให้เหมาะสมและปลอดภัย จากเหตุการณ์นี้ทำให้เราได้เห็นถึงความสำคัญของการตรวจสอบข้อเท็จจริง ก่อนที่จะเชื่อหรือแชร์ข้อมูลใด ๆ โดยเฉพาะในยุคที่ข่าวสารแพร่กระจายอย่างรวดเร็วบนโลกออนไลน์ การเผยแพร่ข่าวที่ไม่ถูกต้องอาจนำไปสู่ความเข้าใจผิด และสร้างความเสียหายในวงกว้างได้ ดังนั้นจึงควรเสพข่าวอย่างระมัดระวัง และตรวจสอบข้อมูลจากแหล่งที่เชื่อถือได้ เพื่อให้ได้รับข้อมูลที่ถูกต้องและครบถ้วนครับ